สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบเช่นเคยค่ะ ส่วนภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลจิตอาสา ร่วมกับส่วนราชการอำเภอศรีนครินทร์ ผู้นำชุมชน และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ ดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ด้วยการสร้างฝายน้ำล้นชนิดผสมผสานแบบกระสอบ เพื่อเป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร สร้างความชุ่มชื่นให้แก่ผืนป่าและพันไม้ ในพื้นที่ที่ได้เจริญเติบโตต่อไปโดยมีนางจริยาจันดำ นายอำเภอศรีนครินทร์ เป็นประธานดำเนินกิจกรรม ณ ฝายน้ำล้นห้วยสังเกียรติ บ้านในวังหมู่หก ตำบลบ้านนา อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดช่วยเหลือประชาชน เข้าดำเนินการสร้างความเสียหายเบื้องต้นนะคะ โดยการสำรวจจากเหตุดินสไลด์และน้ำป่าไหลหลาก เนื่องจากมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ และได้เตรียมความพร้อมในด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์เมื่อได้รับการร้องขอ ณ บ้านแม่ลิดหลวง ตำบลแม่เหาะ อำเภอแม่เสลียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ